ความท้าทายในการออกแบบสภาวิศวกร คือความซับซ้อนในการที่เราจะเอาองค์ความรู้และประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญแขนงต่างๆ เข้ามารวมกันภายในการออกแบบอาคารหนึ่งหลังที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มาก เราจึงศึกษาข้อมูลเชิงลึกของแต่ละผู้คนเข้ามาในการออกแบบ เพื่อให้อาคารหรือสิ่งที่เกิดขึ้นที่คนจะเข้าไปใช้งานเนี่ยมีความแตกต่างเหมาะสม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน เรามีการ breaking the rule เดิมๆ เช่นวิธีการทำงาน พื้นที่การทำงาน พื้นที่การใช้งานบางส่วนที่เราสามารถพัฒนาพื้นที่ส่วนนี้ได้ ให้มันกลายเป็นฟังก์ชันที่เกิดขึ้นใหม่ได้มากขึ้น อย่างน้อยเราขอเสนอสิ่งที่ดีที่สุดไปพร้อมกันในครั้งนี้ละกัน อะไรที่คิดว่าทำไม่ได้ เราจะหาวิธีทำให้มันทำได้ อะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้น มันน่าจะเกิดขึ้นได้สิ
คนที่มาทำงานที่เนี่ยมีความตั้งใจสูง อยากให้อาคารเนี้ยเป็นอาคารที่มีอัตลักษณ์ของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยในแง่ของผู้ออกแบบเนี่ยผู้ออกแบบก็จะเลือกใช้วัสดุที่สวย เลือกใช้วัสดุที่คำนึงถึงการใช้งาน long term easy maintenance ในอนาคต แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ต้องสอดประสานไปกับเรื่องของต้นทุนการก่อสร้าง และก็สอดประสานไปกับเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วย ดังนั้นเนี่ยในหลายเรื่องสวยแต่ไม่ประหยัดพลังงาน สวยแต่แพง สุดท้ายของการหารือกันเนี่ยครับ แล้วก็ให้แง่คิดต่างๆเนี่ยมันหาสุดท้ายมันหาจุดลงตัวของการที่มันสวยประหยัดพลังงาน แล้วก็ easy maintenance
อาคารเขียวจริงๆมันเป็นคำจำกัดความง่ายๆที่คนเข้าใจครับก็คือ โดยหลักๆครับเราจะดูอยู่ สามสี่ เรื่องด้วยกันนะคือหนึ่งก็คือเรื่องของอาคารประหยัดพลังงานคืออาคารนี้มันต้องประหยัดพลังงานมากกว่าอาคารทั่วไปอยู่แล้วสองอาคารนี้ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมความหมายก็คืออ้าวเรามาสร้างอาคารแต่ก็มีแต่ตึกไม่มีต้นไม้เลยไม่มีสวนไม่มีทางเดินให้คนเลยเข้ามาทุกเข้าเจอตึกเลยอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะจะเห็นว่าสภาเราอะ สีเขียวค่อนข้างเยอะนะครับต้นไม้เยอะสามก็เรื่องของ ความ สะดวกสบายของในอาคารนะครับเรื่องของเราเข้ามาเราจะรู้สึกไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปนะครับเรื่องของแสงที่เข้ามามันไม่แบบจ้านะครับมีวิวที่ดีข้างนอกเป็นสวนแนวตั้งนะครับเป็นต้นไม้เป็นไม้เลื้อยอะไรพวกนี้เราก็จะให้ทั้งคนนะครับให้ทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของประหยัดพลังงานประหยัดทรัพยากรด้วยครับ
ความเป็นวิศวกรนะครับมันมันมีความหลากหลายอยู่นะเราจึงตีความมันง่ายๆว่านะในสำหรับสภาวิศวกรก็จะต้องเป็นตัวแทนของวิศวกรทุกๆคนเราทำให้อาคารแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของงานวิศวกรรมหลากหลายสาขาที่สุดผ่านงานสถาปัตยกรรมผ่านงานวิศวกรรมจริงๆผ่านงานศิลปกรรมผ่านงานเทคนิคพิเศษอื่นๆที่เกิดขึ้นจากการผสานความรู้ที่หลากหลายเข้ามาด้วยกัน
ในแง่ของการทำงานการก่อสร้างตั้งแต่ construction method และไม่ธรรมดาตั้งแต่ดีไซน์เป็นตึกที่มีมีลักษณะพิเศษกว่าตึกทั่วไปแน่ๆเลยอันหนึ่งก็คือพื้นที่ยื่นออกไป ยื่นออกไปตั้งแต่ชั้นสองนะครับ ยื่นออกไปเนี่ย สิบห้า เมตร ขั้นตอนการก่อสร้างนี่ไม่ต้องพูดถึง complicate สุดๆ เหมือนสะพานขึงเลยครับ แต่ที่นี่แทนที่จะเป็นขึงด้วยเคเบิลนะครับ เราจะเห็น I-beam ตัวยักษ์มโหฬารอยู่สองเส้น
เรื่องที่จอดรถมันเป็นเรื่องที่เราหงุดหงิดนะเรารำคาญ มันไม่มีที่จอดแล้วมันจอดไม่เป็นระเบียบมันเป็นสิ่งที่เห็นแล้วไม่สบายใจว่าทำไมเมืองไทยเราจอดรถกันแบบนี้แล้วก็มีปัญหาเรื่องที่จอดรถไม่สามารถที่จะทำให้ระบบการจอดรถเนี่ยมีความเป็นสากลเป็นนวัตกรรมในสิ่งที่เราเห็นในต่างประเทศนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องนำเข้ามาแล้วก็เอามาใช้ในบ้านเราคือถ้าเราใช้ระบบ conventional parking ธรรมดามันจะไปกระทบกับพื้นที่ส่วนรวมซึ่งทำให้พื้นที่ส่วนรวมเนี่ยเหลือน้อยลงมันกลายเป็นว่าเราใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเราต้องการจะทำโครงการนี้ให้เป็นบ้านที่ดีที่สุดให้เป็นเครื่องจักรที่ดีที่สุด
เกณฑ์อาคารเขียวเนี่ยครับมีระดับนะครับว่าเขียวมากเขียวน้อยสภาที่ทำอยู่ก็คือระดับสูงสุดเลยดูทุกเรื่องเลยเรื่องของน้ำประหยัดน้ำไหมเรื่องของพื้นที่สีเขียวดีไหมเรื่องของอากาศดีไหมนะครับเรื่องของสารพิษดีไหมนะครับสภาเนี่ยทำทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องที่เราก็จะได้ประเมินว่าเราจะขอเป็นแพลตินัมนะครับแพลตินัมสูงสุดเลยนะครับ
จริงๆอาคารแห่งนี้ครับมันไม่ควรจะเป็นแค่พื้นที่ของวิศวกร มันควรจะเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนที่อยากรู้จักวิศวกรเป็นพื้นที่ของวิศวกรเจอกับคนอื่นพบปะกับผู้คนหรือเป็นพื้นที่รวมให้ผู้คนอื่นๆเนี่ยเข้าใจวิศวกรมากขึ้นเข้าใจวิศวกรรมมากขึ้นแล้วพัฒนาไปด้วยกันเราทำให้พื้นที่สาธารณะเหล่านี้ครับเป็นเหมือนตัวแทนที่จะบอกว่าวิศวกรคืออะไร วิศวกรมีความสำคัญกับชุมชนและเมืองอย่างไรเราตั้งใจให้จุดเล็กๆจุดนี้ครับที่เราเรียกว่าสภาวิศวกรเป็นรากฐานสำคัญในการต่อยอดและพัฒนาเพื่อที่จะเป็นโอกาสที่จะพัฒนาประเทศไทยในอนาคตอย่างยั่งยืน